สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วัน กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวทางด้านของตัวละครน้องมิโมซ่าครับเป็นตัวละคร healer สุดเก่งเลยนะสำหรับเกมนี้ก่อนที่เซิร์ฟ Global เนี่ยจะเปิดให้บริการในเดือนกรกฎาคมนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเขาเนี่ยจะมีการเปิดก่อนหรือว่าจะมีการเปิดในเดือนกรกฎานะครับผมตามตรงไหมนะครับผมอันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีเนาะซึ่งจะมีภาษาไทยด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็รอเล่นในเซิร์ฟ Global ก็ได้หากใครเนี่ยไม่อยากเล่นทางด้านของเซิร์ฟญี่ปุ่นเพราะอ่านไม่ออกนะผมขี้เกียจเอาไปแปลภาษาก็รออีกประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับผมเดี๋ยวก็มานะคาดว่าในเดือนหน้าอาจจะเป็นทางด้านของการทดสอบ ซี บี ที นั่นก็คือโค้ด beta อย่าลืมไปลงทะเบียนไว้ด้วยนะครับผมกับ Play Store ไทยเนาะและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนั้นผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำครับนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay สะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ทางร้านได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วและก็เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจนะครับผมที่อยากจะเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับเพียง search เข้าไปใน Facebook นะครับผมว่า P O W E R P A Y หรือ add ไลน์ PowerPay ก็ได้หรือนะครับผมจะคลิกลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับสะดวกทางไหนก็เติมผ่านช่องทางนั้นได้เลยและก็ในหน้าชำระสินค้าของร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยจะมีปุ่มให้กดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์นะครับผมอย่าลืมเลือกเป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับผมเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนะจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับผมเรื่อยๆบอกได้เลยว่าร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยมีหลากหลายเกมให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกเติมนะครับผมแล้วก็ถั่วการเติมเองอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับผมโอเคเรามาพูดถึงในเรื่องของน้องมิโมซ่านะครับผมก่อนที่เราจะไปดู skill กันนั้นผมจะมาพูดในเรื่องของการหามิโมซ่าก่อนละกันเนาะการหามิโมซ่าเนี่ยหาได้จากไหนบ้างนะอย่างแรกเลยครับก็จะเป็นทางด้านของ quest ภารกิจนั่นเองครับโดยภารกิจเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสามตัวละครให้เลือกครับยามินะครับผมแล้วก็ทางด้านของแอตตาแล้วก็เป็นทางด้านของมิโมซ่าโดยสามตัวนี้เนี่ยจะมาในธีมชุดนักเรียนทั้งหมดเลยซึ่งสามารถเลือกได้เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราทำ quest เสร็จเราก็จะได้รับตัวละครเลยซึ่งตอนนี้ผมมีแอตตาแล้วก็มิโมซ่าแล้วผมก็เลยเลือกเป็นยามิครับผมอ่ะหรือจะหาอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือทางด้านของการสุ่มกาชาครับผมหลังจากที่เซิร์ฟเปิดทุกคนก็มาทำการ reroll หาตัวละครพวกนี้ก็ได้ครับได้มาตัวละครสักหนึ่งตัวตัวละครตัวไหนคุณขาดคุณก็ค่อยไปเลือกในภารกิจกันแล้วกันเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การรีวิวของตัวละครมิโมซ่ากันเลยดีกว่าครับโดยตัวละครน้องมิโมซ่านะก็จะเป็นทางด้านของคลาส เอส เอส อาร์ มาในธีมชุดนักเรียนครับโดยน้องมิโมซ่าเนี่ยจะมีอีกธีมหนึ่งนั่นก็คือทางด้านของแบบเนื้อเรื่องเลยนะก็จะเป็นคลาส เอส อาร์ นั่นเองครับแต่ว่าถามว่าเก่งไหมนะตัวนี้เนี่ยติดแค่อย่างเดียวครับ skill ทางด้านของมันเป็น skill ที่ heal เดี่ยวแต่ว่า heal แรงกว่านิดนึงนะครับผมมันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่น้องมิโมซ่าครับผมก็จะเป็นการ heal หมู่ทั้ง ulti แล้วก็ skill ปกตินะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของการโจมตีปกติครับแต่การโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการ heal เดี่ยวนะอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่าน skill กันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเก่งแล้วก็โกงแค่ไหนอ่ะเราไปดูกันที่ skill แรกนะครับผมการโจมตีปกตินั่นเองครับโดย skill นี้จะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมก็จะเป็นตามพลังเวทเลยเนาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้อ่ะแล้วก็ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับนั่นก็คือน้องมิโมซ่าเนี่ยจะมีการ heal ตัวละครเพื่อนร่วมทีมที่มี เอช พี ต่ำที่สุดหนึ่งตัวละครครับเป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทน้องมิโมซ่านั่นเองครับผมจะเป็นประมาณนี้นะอ่ะก็จะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูแล้วก็ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มี เอช พี ต่ำที่สุดครับยังไม่ได้หมดแค่นั้นครับผมน้องมิโมซ่าเนี่ยยังมีโอกาสประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีการฟื้นฟู เอส พี นะครับผมหนึ่งแต้มให้กับทางด้านของตัวละครฝ่ายที่โดน heal ด้วยนะครับผมตัวละครที่เลือดน้อยนั่นแหละถ้าตัวละครตัวนั้นถูก heal ปุ๊บก็มีโอกาสประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมที่จะเกิดเอฟเฟกต์ให้แต้ม ulti แล้วก็ทักษะประสานนั่นเองครับนี่ก็คือ เอส พี นั่นแหละโดยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นของแถมละกันเพราะว่าโอกาสมันเป็นประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เกือบ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นแหละเออมันก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างนั่นเองครับผมจะเป็นเป้าหมายเดียวครับอธิบายความหมาย เอส พี นิดหน่อยก็แล้วกันเนาะ เอส พี ในเกมนี้ก็คือแต้ม ulti นะครับผมแล้วก็แต้มทักษะประสานนั่นเองครับจะฟื้นฟูหนึ่งแต้มนะครับผมทั้งสองอย่างเลยอาจจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีการ up level นะ skill ฟื้นฟูเนี่ยก็จะแรงขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบวกกันไปเรื่อยๆเนาะเอาล่ะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ skill ที่สองกันเลยดีกว่าครับโดย skill ตัวนี้ครับผมหลังจากที่เรากดใช้เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกตัวละครฝ่ายเราได้ครับหลังจากที่เราเลือกตัวละครฝ่ายเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นก็คือน้องมิโมซ่าครับผมจะ heal เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับผมทั้งหมดทุกตัวเลยนะเป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทครับผมก็เหมือนกับ skill แรกเลยนะเปอร์เซ็นต์เท่ากันแต่มีเพียงแค่ว่าตัวนี้ครับผมจะ heal หมู่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ยังไม่หมดแค่นั้นครับโดยอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราเนี่ยสามารถกดเลือกตัวละครในทีมของเราได้ซึ่งตัวละครตัวนั้นหากเราเนี่ยมีการกดเลือกนะครับผมโดย buff อะไรก็ตามที่มีอยู่ในตัวละครตัวนั้นนะครับผมมันก็จะมีการขยายระยะเวลาเพิ่มไปอีกหนึ่ง turn ยกตัวอย่างครับอย่างเช่นแวนแจนนะครับผมก็จะมีการ buff โจมตีนะครับผมพร้อมกับเร่งความเร็วให้กับทีมด้วยใช่ปะเป็นจำนวนสอง turn ครับและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้น้องมิโมซ่ากด skill ตัวนี้ตัวละครที่ได้ buff อยู่นะครับผมเราเลือกไปใช่ไหม buff เนี่ยก็จะกลายเป็นสาม turn ทันทีนะครับผมก็คืออ่าเพิ่มนะครับผมขยายระยะเวลา buff นะครับผมที่มีอยู่ในตัวละครตัวนั้นนะครับผมขยายไปอีกหนึ่ง turn นั่นเองครับโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าดีนะ buff แวนแจนเนี่ยจะได้ใช้ถึงสามรอบด้วยกันแล้วก็ต่อไปครับอย่างสุดท้ายน้องมิโมซ่านะครับผมจะทำให้ตัวละครฝ่ายเราทั้งหมดนะครับผมได้รับ damage ลดลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้โอ้โห อันนี้ก็ดีอีกแล้วนะครับผมแล้วก็การ up level เนี่ยก็จะ heal แรงขึ้นไปอีกไม่ได้มีอะไรมากเนาะสรุปแล้วนะครับผม skill นี้ทำอะไรได้บ้างนะก็จะเป็นขยายระยะเวลา buff หนึ่งตัวละครแล้วก็หนึ่ง turn ด้วยนะครับผมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการ heal หมู่นะแล้วก็จะมีการแจกลด damage เพื่อนร่วมทีมอีกด้วยครับและนี่ก็คือ skill ที่สองของน้องมิโมซ่านั่นเองครับเอาล่ะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ skill ulti กันเลยดีกว่าครับ skill ulti เหมือนกับ skill สองเลยก็เลือกตัวละครฝ่ายเราหนึ่งตัวละครครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนะครับผมอย่างแรกเลยนะจะมีการ heal ตัวละครฝ่ายเราทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับอย่างที่สองสิ่งที่น้องมิโมซ่าจะให้นั่นก็คือรอบนี้แจกนะครับผมป้องกันครับรอบที่แล้วเนี่ยแจกลด damage ใช่ไหมรอบนี้ก็จะเป็นการแจกป้องกันจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมโอ้โหโคตรที่จะดีนะแล้วก็ต่อไปครับอย่างสุดท้ายถ้าเกิดว่ามีตัวละครฝ่ายเราเนี่ยตายและคุณเนี่ยไปกดเลือกตัวละครฝ่ายเรานะครับผมที่ตายเนี่ยมันก็จะมีการเกิดขึ้นมาครับโดยเลือดของตัวละครที่โดนชุบเนี่ยจะฟื้นฟูมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นประมาณนี้สรุป skill นี้นะครับผมมีอะไรบ้าง heal นะครับผมเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างที่สอง buff ป้องกัน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างที่สามถ้าเกิดว่ามีเพื่อนตายนะครับผมเราสามารถกดให้มันชุบขึ้นมาได้นะเออจะเป็นประมาณนี้โอ้โหเป็นยังไงล่ะแล้วก็ทางด้านของ การอัพเลเวลนะครับผมก็จะเป็นการฟื้นฟูแรงขึ้นประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากต่อไปเราไปดูกันที่ทักษะประสานครับโดยทักษะประสานเนี่ยก็จะเป็นทักษะประสานแบบปกติเนาะยังไม่มีทักษะประสานที่เอ่อมันมีการแบบว่าแอนิเมชันร่วมกันเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าทักษะประสานตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างโดยหลังจากที่เราเนี่ยมีการกดทักษะประสานของน้องมิโมซ่าครับน้องมิโมซ่านะครับผมจะมีการเพิ่มพลังโจมตีจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะมีการฟื้นฟู เอส พี นะครับผมอันนี้บอกไปแล้วว่าการฟื้นฟู เอส พี นะครับผมก็คือแต้ม stamina ของเราแล้วก็แต้มทางด้านของไอ้ตัวนี้แต้ม เอส พี ครับถ้าเกิดว่าเรามีการอัพเลเวลตัวนี้เนาะมันก็จะมีการเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากปกติเนี่ยเอ่อมันจะมีอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะมันจะเพิ่มเกรด ulti ให้ตัวนี้ก็จะเพิ่มไปอีกครับเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสูงสุดได้เพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและถ้าเกิดว่าเราอัพไปถึงเลเวลห้าครับก็จะมีการฟื้นฟู เอส พี เพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับผมรวมๆแล้วถ้าเกิดว่าเรากดทักษะประสานครับน้องมิโมซ่าจะแจกทางด้านของเกรด ulti นะครับผมสองเกรดด้วยกันนะครับผมโอ้โหโคตรที่จะดีครับผม passive ติดตัวหลังจากที่เราเนี่ยมีการอัพดาวครับก็จะมีการปลดล็อกเนาะซึ่งการปลดล็อกตรงนี้นะครับผมจะทำให้น้องมิโมซ่าเนี่ยได้รับความเสียหายลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรมากนะทำให้น้องมิโมซ่าเนี่ยได้แบบว่าถึกๆขึ้นเนาะจะได้แบบว่ามีโอกาสยืนบางครั้งเนี่ยบอทแม่งลุมตีแต่มิโมซ่าสรุปมิโมซ่าตายก่อนไม่ได้ชุบอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับแล้วก็ passive ติดตัวนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยอัพตัวละครขึ้นระดับ แอล อาร์ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับผม passive ติดตัวนั่นก็คือปกติแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะมีการชุบตัวละครขึ้นมาแล้วมันจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่ก็คือ skill น้องมิโมซ่าครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับขอเสริมในเรื่องของอาวุธประจำตัวของน้องมิโมซ่าหน่อยละกันนะครับผมว่ามันเก่งแค่ไหนนะเดี๋ยวเรามาอ่านดูเลยละกันเนาะโดยการ์ดประจำตัวของน้องมิโมซ่าครับสิ่งที่ปรับปรุง skill เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยเนาะก็จะเป็นการปรับปรุง skill สองครับเราจะสังเกตได้ตรงนี้ครับมีแค่อย่างเดียวที่มันมีการปรับปรุงเนาะนั่นก็คือปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกตัวละครที่มันมี buff อยู่นะครับผม buff เนี่ยก็จะขยายระยะเวลาเป็นเพิ่มอีกหนึ่ง turn ใช่ไหมรอบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าน้องมิโมซ่าเนี่ยมีการ์ดประจำตัวครับจะขยายเพิ่มเป็นอีกหนึ่ง turn ครับรวมๆแล้วเป็นสอง turn นะถ้าเกิดว่าแวนแจนเนี่ย buff ให้แอตตาแอตตามีสอง turn ตรงนี้น้องมิโมซ่ากดใส่นะแล้วมีอาวุธประจำตัวอีกเพิ่มนะผมรวมแล้วแอตตาเนี่ยมีอยู่ประมาณอ่าสี่ turn ถามว่าโกงไหมโอ้โห นะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรที่จะโกงนะครับผมแต่ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะการที่เราจะใช้ให้โกงนั้นเราก็ต้องใช้ให้เป็นด้วยนะครับผมเอาล่ะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ skill อาวุธตัวนี้กันเลยดีกว่าครับด้วยอาวุธตัวนี้ขอบอกไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าเราใส่ให้น้องมิโมซ่าครับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นก็จะมีการปรับปรุง skill น้องมิโมซ่าเนาะ skill ที่สองครับแต่ถ้าเกิดว่าใส่ให้ตัวละครตัวอื่นสิ่งที่จะได้รับนะครับผมก็มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวและน้องมิโมซ่าเนี่ยถามว่ามันเกิดขึ้นไหม skill ตรงนี้ก็เกิดเหมือนกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้หมดทุกตัวเลยเอาพูดง่ายๆจะเป็นประมาณนี้ครับโดยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการกดใช้ skill ที่สองครับตัวละครที่ใช้อาวุธชิ้นนี้จะมีการลบ debuff นะครับผมฝ่ายเราจำนวนหนึ่ง debuff นะครับผมแล้วก็ลบให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยทั้งหมดแต่มีโอกาสเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นประมาณนี้อ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดคลิปครับเดี๋ยวมีคนถามว่าพี่ครับแล้วไอ อาวุธฟรีนะครับผม ที พี หมายถึงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะก็อยู่ตรงนี้ครับผมเรากดมาที่ตรงนี้แล้วก็กดมาที่ตรงนี้ครับเห็นไหมก็จะมีทางด้านของอาวุธน้องมิโมซ่าครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้เศษในการแลกนะซึ่งเศษเนี่ยคุณก็เอาตัวละครที่คุณไม่ได้จำเป็นแล้วกันเนาะเอามาใส่แล้วก็เอาไปแลกครับผมหรือว่าจะใช้เศษตัวนี้ก็ได้นะผมแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปนะอาจจะอ่าอัพทางด้านของตัวละครให้มันขึ้นไปอยู่ อา ช้าหน่อยนะครับผมแต่ว่ามันก็หาได้เรื่อยๆนั่นแหละดังนั้นเราก็แลกๆไว้ก่อนกันแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อวยนะครับผมก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะแต่สำหรับผมแลกอยู่แล้วนะอวย <laughs> จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับทางด้านของตัวละครน้องมิโมซ่าทุกคนคิดเห็นเป็นยังไงนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้เก่งหรือไม่นะหรือว่ามีตัวละครเก่งกว่านี้อีกอยากให้ผมรีวิวตัวละครตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผมก็จะทำเรื่อยๆนะครับก่อนที่เซิร์ฟ global เนี่ยจะเปิดครับผมเรามาศึกษาตัวละครกันไว้สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my way fuck you bitch ว่ากู กูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง